หวานเจี๊ยบเรียบด่วนกันอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหเมื่อวานโค้ชก็กลับมาลงสนามนะครับบอกได้เลยว่าในหมู่บ้านของเราครับโคตรจะฟินเลยครับและนี่คือผลงานเมื่อวานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดสดครับและรวมถึงสองตัวในรอบดึกด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหน้าช่องครับเมื่อวานสามคู่ที่ทิ้งไว้ให้นะฮะก็อาจจะมีหนึ่งคู่ที่ไม่ได้มาตามนัดนะครับคือเรื่องของเฟเนบาเช่นั่นเองนะฮะแต่ว่าอีกสองคู่เนี่ยก็คือมาเต็มทั้งสองตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่างคิโรนานะครับแล้วก็ส่วนคู่สุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้ก็คือในเรื่องของ over score เต็มเกมทางด้านลูตันทาวน์กับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับใครที่จะไปแยกนี้เนี่ยผมก็ยินดีด้วยละกันนะครับแล้วส่วนวันนี้ครับค่ำคืนของวันเสาร์แน่นอนว่าฟุตบอลเนี่ยกลับมาเตะกันครบแล้วนะครับวันนี้พรีเมียร์ลีกก็มีลงเตะประมาณ ห้าหก คู่นะครับแต่ผมก็อยากจะขอยกสักสามคู่แล้วกันนะเอาฝากให้กับ เอฟ ซี หน้าช่องเช่นเคยครับจะชอบไม่ชอบจะตามไม่ตามก็อยากจะให้ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนละกันนะครับ และในส่วนของทัศนะหน้าช่องนะครับหนึ่งคู่แรกประจำค่ำคืนนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปโฟกัสกันระหว่างด้านเจ้าถิ่นอย่างเจนัวแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยจะต้องเปิดบ้านเจอทางด้านของนาโปลีนะครับเจนัวตอนนี้เนี่ยก็รั้งอยู่เป็นอันดับที่สิบสามของตารางนะครับลงเล่นไปสิบหกนัดมีอยู่สิบหกคะแนนนะผลงานในช่วงหลังผมมองว่าเจนัวก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับอยู่ในระดับมาตรฐานของทีมเขาเนาะอย่างเกมล่าสุดเนี่ยพี่แกก็บุกไปเจ้ากับเอซีมิลานมาได้นะฮะส่วนด้านทีมเยือนอย่างนาโปลีครับในฤดูกาลนี้ผมก็มองว่าพี่แกเนี่ยมีฟอร์มเล่นที่ดูดีกว่าฤดูกาลที่แล้วเยอะเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็รั้งอยู่ในอันดับสองของตารางนะครับลงเล่นไปสิบหกนัดเท่ากันนะมีอยู่สามสิบห้าคะแนนนะครับตามมาห่างอันดับหนึ่งอย่างอตาลันต้าเนี่ยแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอกันมาสองครั้งเนี่ยก็อาจจะจบด้วยการที่เจ้ากันไปนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าทางด้านทีมเยือนนาโปลีเนี่ยถือว่ามีฟอร์มเล่นที่ดูดีกว่าอย่างเห็นชัดเจนจริงๆครับแล้วบวกกับในเรื่องของความพร้อมของนักเตะในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับกำแพงวันนี้เนี่ยเปิดมาเอาใจทางด้านทีมเยือนนาโปลีจัดๆเลยนะแค่นาโปลีเนี่ยบุกไปทำประตูใส่เจ้าทีมอย่างเจนัวเนี่ยหนึ่งประตูก็มีโอกาสได้หูมาหนึ่งข้างแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าก่อนเกมคู่นี้เนี่ยกระแสมันก็ค่อนข้างจะไหลทางด้านทีมเยือนนาโปลีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้หนึ่งคู่แรกของหน้าช่อง สามคู่หมูสนามประจำค่ำคืนนี้นะครับขออนุญาตให้เลือกเชียร์ด้านทีมเยือนอย่างนาโปลีแล้วกันนะครับ ส่วนในคู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างหน้าเจ้าถิ่นอย่างอิปสวิชทาวน์นะครับจะต้องเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับอิปสวิชทาวน์ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในโซนที่ถือว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ <laughs> อยู่เป็นอันดับที่สิบแปดของตารางนะครับลงเล่นไปสิบหกนัดมีอยู่สิบสองคะแนนผลงานโดยรวมก็ถือว่าไม่ดีอะไรมากนะฮะก็อาจจะมีแหละเกมล่าสุดที่เพิ่งบุกไปเบียดทางด้านของวูฟแฮมตันมาได้นะฮะในช่วงของสัปดาห์ที่แล้วเนาะแต่นิวคาสเซิลทีมเยือนครับผลงานในช่วงหลังถือว่า ดีเลยนะเกมล่าสุดในศึกคาราบาวครับก็เปิดเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยเอาชนะของเบรนท์ฟอร์ดไปถึงสามต่อหนึ่งเลยนะครับแต่แน่นอนครับนิวคาสเซิลเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบครับเกมเยือนดูมีปัญหานะเอาจริงแล้วก็บวกกับกำแพงด้วยครับวันนี้เนี่ยนิวคาสเซิลเองก็เปิดมาดูแบบมั่นใจจนเกินไปด้วยนะครับกระแสมันก็ไม่ไหลนิวคาสเซิลแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะครับมันก็เททางด้านของเจ้าถิ่นอิปสวิชทาวน์นะครับเอาจริงอ่ะคู่นี้หน้าบอลผมไม่ค่อยอยากให้สนใจหรอกนะครับลอยมองเรื่องของ over score น่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าอิปสวิชทาวน์ปีนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบแหละนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นทีมที่เสียประตูค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันนะลงเล่นไปสิบหกนัดเสียไปแล้วยี่สิบแปดประตูนะครับถือว่าโอ้โหเกมรับดูรั่วมากเลยนะวันนี้ครับคู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับอิปสวิชทาวน์ผมมั่นใจครับว่าทั้งคู่ น่าจะทำประตูรวมกันครับอย่างน้อยๆมีสามประตูรวมให้มองเรื่องของ over score เต็มเกมแล้วกันนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับจะเป็นคู่ระหว่างหน้าเจ้าถิ่นอย่างคริสตัลพาเลซนะครับวันนี้เนี่ยต้องเปิดบ้านเจอกับด้านของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับคริสตัลพาเลซครับแน่นอนว่าเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกกับแพ้กับด้านของอาร์เซนอลมานะในศึกคาราบาวคัพ สู้กันแบบมันเลยแหละนะครับประตูรวมห้าประตูเลยถือว่ายิงกันเยอะมากเนี่ยสถานการณ์ของพาเลซตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นอันดับที่สิบห้าของตารางเนาะลงเล่นไปสิบหกนัดมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลของอาร์เตต้าครับแน่นอนว่าปีนี้เนี่ยก็ถือว่าออกซ้ายดีแหละนะครับตอนนี้ก็อยู่เป็นอันดับสามของตารางนะครับลงเล่นไปสิบหกนัดมีอยู่สามสิบคะแนนแต้มก็ตามห่างอันดับหนึ่งอันดับสองเชลซีและลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ประมาณสี่กับหกคะแนนนะครับคือวันนี้เนี่ยแน่นอนครับทั้งสื่อก็ยกให้นักทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับเปิดมาดูดีกว่าอยู่แล้วนะอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวนะครับแต่ว่าจากกระแสผมก็มั่นใจนะครับว่าเกมที่แล้วนะมิเกล อาร์เตต้าเองก็ทำได้นะกับการที่เปิดเอมิเรตเบียดชนะด้านของคริสตัลพาเลซมาได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยวนกลับมาเจอกันในลีกอีกรอบนึงเนี่ยผมก็เชื่อครับว่ามิเกล อาร์เตต้าน่าจะไม่ทำผิดหวังเหมือนเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันแล้วกันนะเพราะว่าในเรื่องของรายความพร้อมเนี่ยวันนี้ก็พร้อมพอสมควรแหละนะครับตรงกลางก็แน่นตับเลยนะปาเตดีแคนไลท์โอเดกาดนะฮะเกมรุกสามประสานก็มาเตลี่ฮาแวตซาก้านะครับผมว่าหนึ่งเมล็ดเนี่ยถ้ามาไวโอกาสไหลก็สูงครับอยากจะวัดใจนั่นทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลแล้วกันนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับสามคู่หน้าช่องนะครับผมถ้าคุณชอบเหมือนกันคุณอยากจะลองตามคู่ไหนก็ลองตามมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับกับการเชียร์บอลประจำค่ำคืนนี้ครับสวัสดี